แต่งแล้วสิจ๊ะ นักแสดงสาววาววา ณิชชา โชว์จูบแฟนหนุ่มสวมแหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้ายแฟนคลับแห่ยินดี เรียกว่ารักสุกงอมเต็มที่จนถึงเวลาต้องมีข่าวดีสักทีสำหรับคู่รักของนักแสดงสาววาววา ณิชชา กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเฮนรี่ ชาวนิวซีแลนด์ที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นทั้งคู่ออกมาปล่อยความสวีทกันอยู่บ่อยๆ จนชาวเน็ตคอยลุ้นคอยเชียร์ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที ล่าสุดเรียกว่าไม่ต้องรอเพราะเหมือนจะส่อแววมีข่าวดีแล้วเมื่อสาววาวาได้ออกมาปล่อยคลิปโมเมนต์ที่ดีต่อใจพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวและยังได้จูบกับแฟนหนุ่มแถมนิ้วนางข้างซ้ายยังสวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่อีกด้วยและตอกย้ำกว่านี้เพราะคนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามซึ่งจะใช่ข่าวดีหรือไม่ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาเปิดปากพูดเองนะจ๊ะ